สวัสดีครับพี่น้อง ทุก คนทุกท่านนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้ว สำหรับช่องเพชรภักดี Channel ครับขออนุญาตถ่ายคลิปกับมื้อนี้มาบ้านเกิดครับบ้านนาตังอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคาม ครับเปิดราคาควายนะครับเด้อแสนสี่ครับใครสนใจก็กิ่งกลางสอบถามได้ครับเบอร์โทรใต้คลิปครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
กล้วยดำเนาะแม่มันที่แรกจังซี่แหละบัดนี้มันใหญ่คือหยังแม่มันพ่อแม่มันเป็น
มันได้หลายปีมันใหญ่
ครับ
เป็นกล้วยพันธุ์
บ่มีคน
ถือว่างามครับผมบักเผาใหญ่ๆเด้อครับเด้อ
แท้ๆ
บักเผาใหญ่แห้ง
ลูกมันอัน ลูกมันอันนั้น
ครับช่วง
ลูกมันออกลูกมาเป็นตัวดำไม่ได้
ลูกมันออกตัวดำ
อืมลูกมันสีดำ
แต่ว่าอยู่ในข้างสองอาทิตย์ดอนก็บ่จักนะเพราะว่ามันมันมันบอกก็ถือ
ครับ ช่วงเหย้าขากะเหย้าโตกะเหย้านะครับเด้อ ครับหน้าทางดังคมถือว่างามครับผม
มัน มันสิใหญ่ไปกว่านี้ได้อีดอนแม่มัน
แสนสี่ครับแสนสี่
สามตัวแสนสี่
ที่ที่งะที่ใหญ่ไปก็นี่บ่ได้พอสี่ปีไปนี่
ไปกว่านี้ บ่มันสิประมาณสามปีกว่าอีดอนมันไกลูกที่นี่ลูกมันตัวที่แรก
อืม
อันลูกแรก
เป็นตัวผู้กันได้จักปีแล้วครับตัวน้อยนี่
ตัวน้อยในปีสองเดือน
ปีสองเดือนก็
นี่ก็คือกันนี่ปีมันออกไล่กัน
โอ้สูงเกือบซ้ำแม่
มันออกปีกว้างเนี่ยมันได้ปีกว้างเนี่ยนี่มันออก
อื ม
ตัวตึกเล่าขายได้ปีปีไก่ปีละหกหมื่นเนาะ
พร้อมกันนี่ ปีมันได้บ่ทันมันได้ขวบสองเดือนนี่แหม่
เอาปีนั้นบ่มีกล้วยปีนั้นมันเกิด
พอพอพันแหม
อีนี่
พอพันแล้วมันใหญ่เอาบ่อย
พอคุ้มฝูงกันบ่
พอคุ้ม
พอบ้านๆโอ้มางามคือบักเบิ่ม
เออพอมันบ้านนี่ อัน เมื่อพื้นนั้น
เขาซ่อนคันนะครับเด้อตาแต้มเนาะชัดเจนตาแต้มครับมีตาแต้มนำ
ขายตัวตึกตัวเดียวเลยหกหมื่น
ของข้อขาว
เมื่อพื้นอีดอนนี่แม่มันตระกูลมันนี่ครับกล้วยพันธุ์เด้มันเป็นกล้วยกล้วยหลอดเด้พะยกล้วยหลอดเด้พะยานาย
ครับ
กล้วยหลอดดินกล้วยหลอดดีกว่ามาทับนี่
เครื่องช่วยดอด
แม่มันนี่
แม่นตระกูลแม่มันนี่กล้วยหลอด
สายสายสายเลือดเก๊กมังกร
จักมาสายเรียนอีหยังข่อยก็บ่ฮู้แต่กี้ข่อยจำบ่ได้
แก้วฟ้า ค่อยดอนมันสิเป็นแก้วฟ้าครับมังกร
แสนที่กันน้ำหามาเมืองก็
ขาว
นี่ได้บ่
สนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี กับแสนสี่ เบอร์โทรมีบ่อน
มีอยู่ก้อยก้อยบ่โทรมาเลยก้อย
ได้แดง ครับผมเบอร์โทรใต้คลิปนะครับเด้อสนใจกิ่งกัง
เออบ่โทรบ่โทรอีหลานแล้วบ่โทรแม่บ่ได้หรอกพ่อ
หาเงินมาซื้อไว้เลี้ยงนี่ด่วน
ศูนย์แปดห้า หนึ่งห้าสี่
กล้วยบ่มีตัวตึก
สี่เก้าเก้าห้าครับผม แม่แดงนะครับเด้อกิ่งกังเด้อพี่น้องเด้อกับสนใจก็กิ่งกังสอบถามได้ครับเบอร์โทรใต้คลิปครับผม
ไว้ว่ามันได้สิคือแล้วทางนี้เนาะ
แสนสี่ราคานี่คุยกันได้บ่ครับผม
คุยกันได้คุยกันได้กันสิเอาอีหลีก็คุยกันได้อยู่
ราคาราคาเปิดเนาะ
อืมราคาเปิดซื่อๆราคาห้อง
ราคาห้อง ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ตัวนี้นะครับเล็บแข้งเล็บขาดีบักเผาใหญ่ ตัวเถิกเบิดเนาะครับสำหรับผู้มักตัวผู้
มันไม่ได้ทับเป็นเด้มันทับเป็นแค่ตัวหน่อย
มันหัวก็ได้ปีสองเดือนนี่คันมันมันกล้วยมันกล้วยใหญ่มันมันตะพันคุณมันตะคุณมันใหญ่
มักพอพันพอบล็อกครับผม ตัวนี้ปีจักเดือนนี่
ปีสองเดือนคือกัน
ปีสองเดือนด้วยกันโอ้ คือว่ากล้วยเราเก่าได้ใหญ่ได้สูงครับ
เราเก่ามันนี่แม่มันนี่มันเป็นกล้วยหลอด
โอ
เด้เพราะมันกล้วย้บ้านเด้
กล้วยกล้วยผสม
มันกล้วยดอกกล้วยทับมาก
สายพันธุ์มีใบมีหลอดติ
เออกล้วยหลอดกล้วยหลอดแม่มันเนี่ยทำกล้วยหลอดเด้เพราะไม่ได้ทำกล้วย
ครับผม
อยากได้เลยดอก
ธรรมดา
ปีสองเดือนก็เม็ดสามสิบเด้อครับเด้อนี่ความสูงร้อยเมตรสามสิบ ตัวนี้ร้อยสี่สิบได้ครับต้นเผือกนี่
เบิ่งเตี้ยเจ้าเบิ่งเตี้ยตัวเปียก <laughs> ข่อยสอน
ครับกล้วยเผือกเหมือนมังกรขาวเลย
ข่อยงามแล้วข่อยจะข่อยแพงหลายคันผัวข่อยบ่ตายข่อยบ่ขายดอกพญานายก็บ่ซื้อข่อยแพงข่อยฮักหลาย
ครับผม ขาขาวบักเผาใหญ่ครับบักเผาใหญ่แห้งครับผมป๊าดดิน
อืม
อ้ามันสูงจนว่าเป็นสิหัว
โทยายแดงเฮ็ดได้ กล้วย
อืม
ไปดอนนี่
สามตัว ครับผม
สูงจนหัว
มันงามมันงามเพียงจะดอกยายดำจะเบิ่งไกลๆสะอ่อนคือหยังสะอ่อนเวลามันออกยางข้างนอกมันสิงามคักกว่านี้มันบ่
สูงใหญ่ยาวนะครับเด้อเบอร์โทรใต้คลิป
คือไว้ดีเดียว
ได้ยางไปซื่อ
ครับ
เราเลี้ยงดีนะ
ๆอืมก่อน
ต่อรองได้ครับแสนสี่สามตัวซื้อสามได้สี่
ได้สี่เพราะว่าอีดอนมันค่าท้อง
ท้องสถานะท้อง
มันท้องได้ห้าหกเดือนแล้ว
ท้องได้หาหกเดือนพร้อมคลอด
บ่ทันโดนมันก็คลอด
ประมาณเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
แม่ประมาณเกี่ยวของมันก็คลอดแล้ว
ครับผม
ลูกเทือกสีดำ
ห้าประมาณห้าปี ได้บ่ต้น
ไผ
บ่ทันถึง ห้าปี
สี่ปีกว่าๆนั่นแหละเพราะว่ามันก็ได้ลูกมันได้ลูกตัวเดียวนั่นแม่นั่นแม่ลูกมันที่แรก
สี่ปีกว่า โอ้ ยมีแต่รับเม็ดในร้อยสี่สิบเลยครับ
คันคันแม่นมันอัน
สูง
มันสิใหญ่กว่านี้อีดอนนี่คือว่ามันแม่มันเนี่ยมันตระกูลหลอด
อายุว่าท่านหลาย
มันบ่ทันอายุหลายซื่อๆอายุหลายกว่านี้มันก็สูงก็ใหญ่
ตระตระกูลมันสายเลือดมันมีหลอดเนาะ
อืมได้เลยดอด
แม่นมันเป็นกล้วยพันธุ์มันเป็นกล้วยธรรมดาเด้นี่กล้วยพันธุ์
ผสม
ตระกูลของพญาหนุนไง
ซั่นเถาะ อืม
เขาตากดีนะครับเด้อ
กล้วยพญาหนุนอยู่แต่ว่าทุกข่อยเวลาข่อยทำแม่มันข่อยทับหลอดแม่ทับหลอดมันก็เกิดได้กี่แม่
กระบาลใหญ่ครับผม กระบาลก็ใหญ่เนาะเขาก็ตากดีครับเขาเปิดดี
อืม เจ้าเบิ่งมันย่านเจ้าบ่พุ่นเจ้าเบิ่งเบิ่งสิพุ่น
โอ้ขุนเชื่องครับเลี้ยงง่ายนะครับเด้อ
เจ้าเบิ่งเปียงเจ้าว่ามันคุ้นเจ้าคือบ่
โอ้ยหัวปันบักเบิ่มปันบักไม้ปัน
เจ้าว่ากันจังหนึงมันสิมาใกล้บ่มันสิมาใกล้เจ้าบ่เอาของพ่อใหญ่นาย
เบิ่มพันล้าน อืมครับผม
มันน่ะมันมันยังถึงอีดอน
ตาก็ดีนะครับเด้อหน้าดีครับหน้าตาดี
เออเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งมันสิย้านเจ้าบ่นั่นมันบ่ย้านเด้นั่นมันจะย้านคน
มันอยากออก ขุนเชื่องเนาะเลี้ยงหู้เนาะ
อืม
เลี้ยงขุนเลี้ยงเชื่องครับผม
ฮู้คือหยังนี่ฮู้คักมึง
แต่เอาออกบ่ครับการเลี้ยงนี่ได้ออกบ่ยาม
ออกเอาออกเลยขังไว้แต่ยามดำนานี่ล่ะยามนั้นข่อยก็เอาไปปล่อยพุ่น
อืม
เลี้ยงทงมันคือยายดำมันล่ะ
แล้วห้องหนักน้ำคน
ตอนนี้เกี่ยวหญ้าเองเอาเฟี้ยง
เออเกี่ยวหญ้าเองเกี่ยวหญ้าเองคือเขาเพียง
หยากันดังเคยเชื่อมาให้
โอ้ครับผมสู้ไปสู้ไปครับผม
อืม
ขอบคุณมากๆครับที่รับชมเพชรภักดี Channel ครับผมสวัสดีครับผม
เจ้าเบิ่ง